นาทีนี้เรียกว่ากระแสปังแบบดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วกับละครสุดร้อนแรงแห่งปี เกมรักทรยศ ด้วยฝีมือการแสดงของเหล่าตัวพ่อตัวแม่วงการบันเทิง กวาดเรตติ้งอย่างถล่มทลาย งานนี้ทำเอาปลื้มปริ่มกันถ้วนหน้ารติวัลย์ ธนาธรรมโรจน์และฐิติ สุทธิกุลพานิช ผู้บริหารค่ายผู้ผลิตจูนายเลยจัดงานเลี้ยงฉลองเรตติ้งพร้อมกับเลี้ยงปิดกล้องขอบคุณนักแสดงและทีมงานที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับละครเรื่องนี้จนได้กระแสตอบรับที่ดี ที่ร้านบลูริสต้าคาเฟ่ ย่านสุขาภิบาล2 บรรยากาศภายในงานสุดคึกคักเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารช่อง 3 คุณสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์มาร่วมงานด้วยและเหล่านักแสดงต่างก็ตบเท้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง อาทิแอนทองประสม อนันดาเอเวอริงแฮม แพทริเซียธัญชนกกูด จีสุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตร แม็กณัฐพัฒน์นิ่มจิรวัฒน์ มากิมาชิดาสุทธิกุลพานิช อันดากุลธีรายอดช่าง น้ำหนึ่งสุทธิเดชานัย เพทายพลอยมีค่าและแพรวหัสยาอิสริยเสรีกูลร่วมด้วยสอง ผู้กำกับคนเก่งก้าววิรดาคูหาวันและเอื้อบุญญาอริยศรีวัฒนา นั่งชมละครร่วมกันแบบสดๆกับตอน10ที่ดูเดือดถึงเลือดกันเลยทีเดียว สร้างความสนุกสนานและเป็นกันเองอย่างสุดๆ แถมยังจับรางวัลมอบโชคให้กับทีมงานได้เป็นขวัญกำลังใจในการทำงาน ทำเอาทีมงานยิ้มแก้มปริหายเหนื่อยกันไปเป็นแถว ส่งท้ายความสนุกสุดเซอร์ไพรส์จากเพียวเอกพันธ์ วรรณสุทธิ์ เพียวเดอะวอยซ์กับเพลงตื่นมาพรุ่งนี้ต้องหายใจอยู่บนโลกนี้ให้ได้ เพลงประกอบละคร เกมรักทรยศที่สุดไพเราะแสนประทับใจ เรียกได้ว่าคนได้ฟังหูเคลือบทองคำกันเลยทีเดียว ติดตามละคร เกมรักทรยศ The Betrayal ได้ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus